Piston valve คืออะไรนะ จริงแล้ว piston valve เนี่ยค่ะ จะเป็นวาล์วที่ใช้ในการเปิดปิดเนาะ on off แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ เขาจะเหมาะสมกับงานที่ใช้กับไอน้ำหรือว่า process ทั่วไปที่มีการใช้งานที่อุณหภูมิสูง ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัว Piston Valve สามารถใช้งานได้หลากหลาย process นะคะ ว่าตัวอย่างที่เรามีเนี่ยที่เป็นตัว Gray Cast Iron เนี่ยสามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดเท่าไหร่นะคะ เมื่อเข้ามาในหน้าแคตตาล็อกแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีบอกถึงพวกตัว Product Advantage หรือว่า Size Dimension ต่างๆ นะคะตัวอย่างเช่นของเรานะคะเป็นตัว Gray Cast Iron GJL 250 นะคะ เขาสามารถทนอุณหภูมิได้เท่าไหร่ เราก็ดูจากตัวสีเลยสีชมพูตัวนี้ เราจะเห็นได้ว่าเขาสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 300 องศา แล้วก็ Max Pressure อยู่ที่ 16 บาร์ ค่ะก็ตัว Sealing ของตัว Klinger Piston Valve นะคะ เขาก็จะเป็นการดีไซน์ของตัว Lamella นะคะ ก็คือเป็นการสลับชั้นของตัวกราไฟต์นะคะ แล้วก็ตัวสแตนเลสนะคะทำให้เขาสามารถทนอุณหภูมิได้สูงถึง 400 องศา แล้วก็ทำให้เขาสามารถซีลได้แนบสนิทเป็น zero leakage เลยนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะตัว Klinger Piston Valve รุ่น KVN เนี่ยค่ะไซส์ DN 25 หรือ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ Connection เป็น flange PN 16 เนี่ย ตอนนี้เขากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็แถมไปเลย valve ring 2 วงนะคะ หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ
หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Alpha Group ได้นะคะ